<coughs> ไอ้ก้อน ไอ้ก้อนเดี๋ยวมา ก่อน พาแจ้งจางป้างเหมือนนี้พี่น้องสบายดีป้าลุง แม่ก็มีแป้งบ่เออ มันก็มาทาแป้งให้แม่ ลูกตกเอาขึ้นมา อืมทางฟ้างามเลยพี่น้องไหม แดดแดดแดด โอ้ทาแป้งคนหล่อแท้ ทาแป้งหล่อแท้ ก็ละ อย่าลงไปเลยลูกอย่าลงไปมามาแม่เอาขึ้นได้ไหม ก่อนเดี๋ยวมาดู ก่อน นะลุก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 สบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดี ถูกครับก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน เฮ็ดอะไร โอ้ลุงกี้บ่ทันเมื่อบ่มันนี่บ่ปิดไฟ ไผหัวยังหูอยู่ อะไรอย่าเฮ็ดมันสิเดืองสิเจ้า อย่าดื้อไรตีได้ อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ มันบ่งาม พี่พี่เข้ามาไหนพี่ เข้ามาไหนเข้ามาไหนมาเร็วเร็ว มาเร็ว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  เด่นเลย ขอบคุณคุณป้าเด้อสรุป ซื้อนมให้หำ หนึ่งลัง ไปใส่เกิบใส่เกิบลูก มาใส่เกิบมามาเสียบน้ำมา ใช้ไปเอาเกิบมาเกิบห้ำอยู่ใส่ เกิบห้ำอยู่ใส่ไปมาเร็ว เกิบอยู่ใส่ พูดพูดมองมังเจ้าไหวเมื่อคืนนะ บ่แมน เจ้าไหวในไซส์เมื่อคืนไงพาแม่ไปหาหนู ล้างหัวโดน มาแม่ใส่หายมา <laughs> มามา เอาเกิดมาลูก เอามามา มาใส่มาใส่ อืม ฉี่หมา น้ำหมอกก็ลงมาเฮือน ไป ผู้มึงในถึงพระงามใช่ปะ ฮะ ผู้น้ำหมอกก็จะ ไปลบขึ้นไปลบขึ้นลูก ลบขึ้น ลบขึ้นไปน้ำหมอกตกข้างนี้ปะ มันสิตามรถเพิ่นนะ มาเอามา ลังมันตกดินลังมันตกดินเอายับเข่าเนี่ย เอายับเข่าเออ แน่มันล่มเลยนะ เอาขึ้นลูกเอาขึ้น เออ ยกคอยยกออกมา คอยยกออกมาลูก ยู่ไปนายู่ไปนายู่ไปนา ยู่ไปนา ห้วยนกยังบินขึ้นเหนืออยู่บ่เด่น ปลายังบ่ลงบ่ลังอยู่บ่ โง่กลับมาโง่กลับมามันสิตกขี้ตม มันสิตกตมแอะแอะลูก โดย กลับขึ้น กลับขึ้น <coughs> ดึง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  ปลาตัว ตัวที่ใส่พืช <laughs> เหนียวถือกอดเสือ หมาเลย <laughs> มาใส่กระสอบไปขายไป ใส่มาอีกใส่ ไปเลย พูดลูกกระสอบทั้งล่างล้านพู ดูไป ไปเร็ว ไปเร็ว ยัง
เนี่ยฮะ
เอาใส่กระสอบไว้
เนี่ย
บ่ถอดออก ลบลบลบ
แรก
ตารถปากการถปากกา เห็นอยู่รถปากกาเห็นอยู่ เห็นอยู่อ่ะ เอาไม่รถปากกานะลูก มีขั้นหนึ่งอ่ะ ตึ๊บ เดี๋ยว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  อ่า แต่เป็นก็ขึ้นโอ้ยยังนั่นน่ะ ผู้ไปดึงขนาดน้ำลูกดึงขนาดน้ำ อย่ามาบ้างกล้องแม่กว่า ตื่นแต่ดึกจังใส่คนปวดเออนะ ตื่นแต่ตีห้า พอนอนพอนอนนั่น บ่ายจังนอน จับเอาทีละขั้นที่ลูกเล่นทีละขั้นด้วย ยังบ่ได้ยินเสียงรถมัน ไปสิเมื่ออีเอ้ยสิเมื่อแต่ว่า โอ้เล่นผู้เดียวไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้านะฝากเบิ่งฝากชม ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ สิกวดหน้าฮ้านก่อนบัดนี้